วันนี้ดีใจมากเลยนะคะที่มีโอกาสเรียกว่าเป็นหนึ่งในอากาเซ่เหมือนกันที่มามาร่วมงานกับเรียกว่า fan meet ของมาร์คตวนด้วยก็ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับเหมือนกันนะคะก็ชื่นชมน้องเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็เรียกว่านำชื่อเสียงกับประเทศไทยไม่พอที่สำคัญอย่างที่หลายๆคนทราบว่าเก๋เป็นคนรักสุนัขมากเห็นว่ามาร์คเขามีไมโลแล้วเขารักสุนัขเขามากก็รู้สึกเออชื่นชมเขาแล้วเก๋ว่าเขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
จะได้ จะได้จะได้เห็นเห็นเห็นภาพบรรยากาศงานนี้ในในช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามเบื้องหลังบรรยากาศวันนี้ที่ช่องชลดา Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ด้วย ฝากยูทูบเบอร์รุ่นเดอะด้วยนะคะ
เพราะที่ทำที่มาทำยูทูบเบอร์นี่คือเอาเงินไปซ่อมบ้านด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกต้องค่ะก็จริงๆพี่เก๋ก็เหมือนหลายๆคนนะคะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูช่องชลดา Channel เนี่ยเราก็เพิ่ง renovate บ้านไปก็เหมือนหลายๆคนที่แบบ renovate บ้านแล้วก็บานปลายจะซ่อมแค่สวนก็บานปลายมาสระน้ำ
ค่ะ
จะซ่อมสระน้ำอยู่ๆหลังคาบ้านก็รั่วนะคะวันนี้ก็เลยต้องทำงานนิดนึงหาค่าซ่อมบ้านค่ะ
ไป ไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
จริงๆวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จริงๆเข้าไปอยู่มาได้เกือบปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเสร็จสมบูรณ์ได้ประมาณสามเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ไปยังไงคะพี่เก๋ได้ข่าวว่าเกินห้าสิบ
โอ้โหก็จริงๆเราซื้อบ้านเก่ามา renovate มันก็มีค่าซ่อมแซมนะคะเพราะว่าภายนอกมันดูสวยแต่ข้างในมันต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้อง ต้องใช้เอ่อธนบัตรนะคะ ธนธนบัตรจะทำให้บ้านเราโบยบิน
ที่จะน็อก ที่จะน็อก everything
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วไอ้ตัวที่เราซ่อมทั้งหมดแล้วพอเข้าไปอยู่แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงคะนี่คือบ้านที่ฉันเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็จะเอาจริงๆเลยครั้งแรกที่ซ่อมบ้านเสร็จเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยก็อาจจะมองหน้าคุณพร้อมว่าแบบเฮ้ยเธอเราซื้อหมู่บ้านนี้หรอเพราะว่าเรา renovate ใหม่หมดเลยภายในนี่ไม่ไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะคะเหลือแค่ตัวบ้านโครงนอกเท่านั้นเอง
ค่ะ คือร้อยเปอร์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าถ้าเหลือแต่ภายนอกเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะหมู่บ้านเขาจะมีมีกฎนะคะไม่ให้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงบ้านทุกหลังต้องเหมือนกันในในในหมู่บ้านเรามีทั้งหมดสิบสองหลังต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในภายในบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งอะไรก็ได้เป็นบ้านของเราแล้วก็จากบ้านเจ็ดชั้นนะคะแล้วก็น็อกเหลือห้าชั้นค่ะ
ค่ะ
บ้านหลังนี้เอื้ออะไรมากที่สุด เอื้อเอื้อต่ออะไรมากที่สุดเอื้อเอื้อ
เพื่อต่ออะไรบ้าง
เอื้อ เอื้อต่อธนบัตร <laughs> ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเร้าใจให้กับวงการก่อสร้างนะคะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกยาแนวปูนแล้วยาแนวปูนอีกคือจริงๆแล้วเพื่อนทุกคนเตือนแล้วว่าการ renovate บ้านนี่เรื่องใหญ่มากให้ซื้อใหม่ดีกว่าพี่เก๋ก็ไม่เชื่อเอออยากได้ location ตรงนี้อยากอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยอยากมีเพื่อนบ้านแบบนี้ปรากฏว่าจริงๆเลยค่ะทุกอย่าง
แล้วพอทำเสร็จเชื่อยังคะ
เชื่อมากเลยค่ะ ตอนแรกดีใจว่าเออบ้านเสร็จตรงเวลามากเลยมีแต่คนบอกว่าดีมากบอกไม่แก มันคือคำสาปทุกคนที่ทำบ้านใหม่ต้องมีปัญหาเชื่อไหมคะอยู่ไปเสร็จปั๊บก็มีปัญหาจริงๆด้วยอะไรเงี้ยเออก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟระบบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆน่าซื้อใหม่ได้อีกหลังเลย <laughs> นะก็ถือว่าธนบัตรช่วยเรามีเพื่อนบ้านแบบนี้มีบ้านแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จะมีน้องๆเข้าไปอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ย้ายจากคอนโดมาอยู่บ้านเพราะว่าเก๋ก็เลี้ยงสุนัขนะคะมีลูกสี่ตัวเนี่ยก็มันก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะไปอยู่คอนโดได้แล้วก็ไม่อยากจะหลบๆซ่อนๆด้วย ห้องลูกไม่เท่าไหร่เพราะว่าห้องนอนห้องเดียวกับห้องแม่ค่ะ นอนด้วยกันนะคะค่ะค่ะ
อย่างอย่างช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆกับสุนัขเองหรือสัตว์เองมันมีมัน
ค่ะ
มันมีปัญหาไหมครับพี่เก๋
มีผลกระทบไหมคะ
ใช่เลยก็จริงๆแล้วก็เผอิญบ้านพี่ติดโซลาร์เซลล์นะคะก็โชคดีไปอ่ะขายให้กิจการโซลาร์เซลล์อีก เห็นไหมคะเกบอกเราต้องธนบัตรเท่านั้น <laughs> นะคะก็เนื่องจากบ้านอยู่ใจกลางเมืองนะคะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างช่วง พี เอ็ม ก็มีปัญหาก็ต้องติดเครื่องปรับอากาศเยอะหน่อยติดเครื่องกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้มีรัฐบาลใหม่แล้วค่าไฟจะลดลงอยู่แล้ว ใช่ป่ะ
ใช่
โซลาร์เซลล์พี่ไม่ได้เป็นกิจการโซลาร์เซลล์นะ <laughs> ก็จริงๆเราลองทดสอบมันก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาช่วงด้วยนะคะก็ สำหรับบ้านพี่เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ลดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พออยู่มาสักพักมันก็เริ่มไม่ค่อยให้เห็นนะคะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ด้วยบางทีถ้าเราเปิดแอร์แล้วเราไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดผ้าม่านนะคะแสงแดดบ้านพี่เป็นกระจกเยอะพอแสงเข้ามาเนี่ยมันก็ทำงานหนักอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหัดเรียกว่าปรับตัวด้วยในการใช้ไฟให้ถูกวิธี อ่ะมาชวนประหยัดไฟเขาไปอีก นี่งานเขานะ
แต่มันช่วยได้เยอะใช่ไหม
ช่วยได้เยอะค่ะช่วยได้เยอะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราแบบบ้านที่เป็นกระจกมากๆแล้วเราเปิดให้แสงเข้ามามากๆเนี่ยมันก็เปลืองไฟแล้วก็อุณหภูมิในบ้านก็ร้อนด้วย นะคะ
อ่ะคุณแม่ถามหน่อยพี่เก๋ความสวยความงามอะไรของพี่อย่างเงี้ยเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดี
โอ้โห เขาเขาโจทย์ tie-in เลยนะคะ ทุกอย่างของความงามพี่เก๋หาซื้อได้ที่ EVEANDBOY นะคะ จะเป็น skincare จะเป็น makeup จะเป็น hair spray จะเป็นวิตามินที่นี่เขาก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ
อ่ะสุดท้ายพี่เก๋ขา มีอะไรจะบอกคนที่คิดจะ renovate บ้าน บ้างคะ
คือจริงๆสำหรับคนที่จะ renovate บ้านใหม่เนี่ยก็อยากจะให้ต้องศึกษานิดนึงถึงเรื่องวัสดุก่อสร้างหรือของที่เราจะใช้นะคะบางทีเราอยากจะมีหินแบบนี้แต่อาจจะไม่เหมาะกับประเทศไทยนะคะหรือว่าเราอยากจะมีกำแพงหรือว่าบันไดบ้านแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับลักษณะ อากาศบ้านเราด้วยเพราะอย่างเก๋เนี่ยอยากมีมีบันไดบ้านที่เป็นไม้สวยๆนะคะไม้อุตส่าห์นำเข้ามาอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม้ก็บวมทนความชื้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาให้ดีค่ะแล้วก็รอบคอบแล้วก็เก๋เชื่อปัจจุบันนี้วงการแต่งบ้านก็มีเยอะมากมายก็อยากให้เลือกที่เชื่อใจได้นะคะบางที่เขามีการเซ็นสัญญามีการมัดจำนิดนึงแต่เก๋ว่าอันนี้คุ้มค่ากับการที่เขาจะวิ่งหนีเราไปค่ะ
อ่าสรุปซื้อใหม่หรือว่า renovate ดีคะ
คือมันก็แล้วแต่ความชอบนะคะถ้าเกิดคุณเอ่อไม่มีพันธะทางด้านการเงิน <laughs> การ renovate บ้านก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราอยากจะชอบแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อในหมู่บ้านเนี่ยบางทีมันก็มีแบบตายตัวมาเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายของทุกคนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เก๋